เอ้า มาลุ้นนำพ่อใหญ่เฮาต่อบาดนี้
ก็บ่ได้ดอกหัวหน้าเอ้ย
เออ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก บางหันเพิ่นได้ซุคนเลยบางหันนี่ พายุมา ปลามันมาลงมาเรื่อยๆ ครับ เป็นตาได้อยู่ดอก
ไปมามันคือว่าแบบว่า
หมานไผหมานมันเพิ่นว่าเนาะ เอา เป็นจังไดของเจ้า เอามารอลุ้นเบิ่งของเจ้านั่น นั่น นั่น นั่นเด้ ถืกอยู่ตัวนั่น บ่มิดดอก บ่มิดดอก ถืกอยู่ ถืกอยู่ ถืกอยู่ครับนั่น
ถืกก็บ่หลายคือเพิ่น
ถืกก็บ่หลายคือเพิ่นเนาะ หมู่เพิ่นได้หลายอีหลีเด้บางหัน
แม่น
แต่ว่าก็ถือว่าถืกอยู่ครับ ได้อยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมานครับ เดี๋ยวก็หมาน โอ้โห ได้สี่ห้าหกโตอยู่ครับ หมานอยู่ดอก หมานอยู่ หมานอยู่
หมานอยู่บ่
เออ หมาน ซ้ำนี่หมานอยู่ ซ้ำนี่หมานอยู่ เอา มารอลุ้นทางพี้กันต่อ เป็นจังได หมานหรือบ่หมานทางนี้ โอ้ กะถืกตัวละครับเนาะ อุ้ย ถืกทุกคนอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ ได้ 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 หมาน หมาน หมานครับพี่น้องครับนี่ โอ้ เจ้านี่คือหมานกว่าหมู่เจ้า ได้หลายกว่าผู้อื่นเขาเด้นี่ ผู้อื่นเขาบ่ค่อยหมานนี่ เจ้าหมานเลยเด้นี่ เอาหันมาโซ่ทางพี้แหน่เด้อ เอาขึ้นมาแล้วนี่ หมานแล้วนี่ โอ้ หมานครับพี่น้องครับ เขื่อนราษีไศล มื้อพายุเข้าครับพี่น้องครับ หาปลาหมานเลยครับพี่น้อง โอ้ย ปลาตกตัวหนึ่งครับ หมาน หมาน พู้นน่ะพี่น้องเพิ่นได้ เห็นบ่พุ่น โอ้ สุดยอด สุดยอดในความหมาน หมานครับพี่น้องครับ อ้าว หมานแล้วเนาะครับเนาะ หมาน หมาน หมานแล้ว หมานแล้ว เอ้า มารอลุ้นนำผู้นี้กันต่อว่าสิหมานบ่ผู้นี้ <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศของเขื่อนราษีไศลครับพี่น้องครับ เขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ อุ้ย ผักตบชวามาบักอย่างคักแล้วครับพี่น้องครับ น้ำสิมารอบใหม่แล้วเด้อครับพี่น้องเอ้ย พายุเข้า เอามารอลุ้นทางนี้เป็นจังได หมานหรือบ่หมานพุ้น โอ้ ปลากำลังเริ่มมาตัวนี้เนาะ อุ้ย ได้หลายครับพี่น้องครับพุ้น ติด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้หลายครับพี่น้องครับ อาญะเลยครับพี่น้อง ทางนี้ก็ได้ สุดยอด สุดยอด โอ้ ช่วงนี้หมานทุกคนเนาะครับเนาะ พุ้น เห็นบ่พี่น้อง ปลาติดหอยมาอ่อนโตนอยู่พุ้น หมาน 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 นั่นแหละครับพี่น้อง ปลา เห็นบ่ครับพี่น้อง เอาปลา หมานแล้ว หมานแล้ว หาปลา โอ้ หมานคือกันครับพี่น้องครับ ไป หมานทุกคนครับช่วงนี้ครับ ได้ทุกคนนะครับ พุ้น ทางพุ้นกำลังเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องพุ้น นี่แหละครับ หาปลาอยู่เขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ